โอ้ Collect All Pets Welcome โอ้เราจะแจกไข่ครั้งแรกนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองหา map ที่มันสบายๆมาเล่นกันดูนะครับ ก็ ผมก็ได้มาพบกับ map นี้นะครับ จาก map Collect All Pets นะครับ เฮ้ย โหได้ลา <laughs> ได้ลามาตัวแรกครับ อันนี้มันน่าจะเป็นเกมแบบสบายๆนะ ไปเลยน้องลาตามมา ตามพี่มา อันนี้ให้ทำอะไรครับเนี่ย เฮ้ยปั้นโมเดลสวยมากเลยเนี่ย เราจะให้สัตว์เนี่ยคอยฟาร์มให้เราใช่ไหม อ๋อ นี่ไง setting ต่างๆ นี่ดูสบายตามากเลยนะครับเนี่ย ได้ไข่มาเลขหนึ่งฟอง แมว น้องกระรอกครับ chipmunk อ๋อ เลือกที่ chipmunk แล้วก็ ติ๊กใช่ไหมครับ อ๋อ นี่ออกมา2ตัวแล้วครับ มาช่วยกันฟาร์มเหรียญให้เรานะฮะ เราค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับแบบนี้ น้อง chipmunk ขุดขุดเข้าไป โอ้โหเข้าไปลูก เออโคเข้าไป โคเข้าไป โคเข้าไป อ๋อ แต่เราต้องมาวิ่งเก็บเหรียญเอาเองอยู่นะ ระหว่างที่เด็กๆฟาร์มครับ แล้วก็ได้ไข่ฟองใหม่มาเพิ่มเติม <laughs> นี่ได้อะไรน้องเม่นเหรอ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นภารกิจให้เราทำด้วยนะครับเนี่ย เฮ้ย แล้วไข่อันนี้มันคืออะไรอะ ไปเอาได้ปะ เอ้ย ได้ไข่ฟรีครับ โอ้โห มาเป็นน้องหมูเอ้ย อย่างน่ารักอะ นี่ เอาพลพรรคไป ช่วยกันขุดน้อง นี่ครับน้องหมูช่วยขุดแล้วครับ โอ้ย โหมันปั้นน่ารักมากเลยครับ เกมนี้ <laughs> อูฐ ไปทำงานลูก เฮ้ย อ๋อ ยังล็อกอยู่นะ อันนี้ตัวอะไรอะ กอซิลล่าน้อยเหรอ โห ยังน่ารักเลยครับ กอซิลล่าน้อย เหมือนข้างบนนั้นจะมีไข่อีกฟองหนึ่ง เราจะกระโดดขึ้นไปเอาได้ไหมเนี่ย เฮ้ย โดดไม่ได้อะ ขึ้นไงอะ โอ้ ตรงนี้น่าจะขึ้นไม่ได้ครับ เราได้ไข่ฟองแล้ว อ้าว ได้เจ้าเม่นฮะ โห เหรียญแบบตกเกลื่อนแมปเลยครับ ทุกคน สู้ๆ ฟาร์มเหรียญต่อไป ตรงนี้มันจะมีราคาให้เราฟักไข่เป็น Common Egg ด้วยนะฮะเนี่ย ราคา 7,500 ทองเหรอ อ๋อ ได้ไข่ฟองแล้ว แจ๋ว ทำลายคริสตัลต่อไป อันนี้อะไร เดี๋ยวเราลองฟักดูสักอันหนึ่งนะฮะ แป้ง Baby Planta เฮ้ย มันคืออะไรต้นไม้น้อยเหรอ อ๋อ นี่มีทริปบอกนะครับ การฟิลจะทำให้ได้สัตว์ที่มัน แรมากขึ้น ไหนลองดูฮะ ฟิว ว้าว อ๋อ ลมล่าง เฮ้ย ตัวอะไรอะ <laughs> เต็มเป็ดมูมู โอ้โห หน้าอย่างแปลก เกมนี้เขาปั้นโมเดลสวยมากเลยนะครับเนี่ยดูดิ น่ารักอะ เราเล่นเกมหนีตายมา2 map แล้วนะครับ เรามา เล่นเกมใน map ที่มันชิลๆดูมั่งนะฮะ เราต้องมีเพชรอีก15ตัวถึงจะไป ด่านต่อไปได้ มีสัตว์อยู่ทั้งหมด9ตัวแล้วนะครับตอนนี้ แต่ว่ามี shiny 0นะ shiny น่าจะเหมือนกับตัวในโปเกมอนนะครับ ที่มันจะเป็น monster แบบสีพิเศษนะ ค่อนข้างจะหายากหน่อย 1,000 เพิ่ม damage เหรอ อ๋อ เราสามารถ buff damage ให้กับน้องๆได้ด้วยเนี่ย ไปเลยโลกเพิ่มความโจมตีให้มันรุนแรงขึ้น นี่ไปเพิ่มความแรงต่อครับ 6% ครับ เพิ่มความรุนแรงในการฟาร์ม โอ้แล้วคนคนนี้คือคนที่มี สัตว์เยอะที่สุดในเซิร์ฟเวอร์เหรอ เบอร์ลินคอลิน จำนวน 6,800 ตัว โอ้โห เยอะเกิน มูมูจัดการมันลูก สแตมเป็ดมูมู จ้า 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 ผมจัดการให้แล้วพ่อ ดูนี่ ดูหนูจัดการนี่ จึ๊ก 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 ดีมากลูก นี่เรามีเงินอยู่10,000 กว่าแล้วนะ เดี๋ยวจะเปิด2เอกเลยนะครับ โอ้ <laughs> ได้โกลด์นะฮะ ตัวหนึ่ง โอ้เฮ้ยหมาน้อยน่ารักมากเลย Spotted Dog น้องหมา เราข้ามไป map ต่อไปได้เรื่องเนี่ย นี้จะได้เป็น Common 8 เหมือนกันเหรอ 7,500 แล้วในบ้านนี้มีอะไรซ่อนไว้ปะเนี่ย โอ้ มีไข่นะครับ <laughs> อะไรนะตุ่นปากเป็ดอ่ะ อย่างน่ารักอ่ะ โอ้ตรงนี้นะครับใช้เงินอีก 25,000 เราจะปลดล็อกสล็อตที่เราจะใส่สัตว์เลี้ยงได้เพิ่มมากขึ้นนะ นี่ได้เงินมา 25,000 แล้วครับ เราจะปลดล็อกสล็อตเพิ่ม เรียบร้อย ใส่น้อนได้อีกตัวหนึ่ง ไปเจ้าหมา โอ้ดูอันนี้เราไปส่องหมอนเพื่อนบ้านนะครับ มีแต่ตัวเท่ๆนั้นเลยอ่ะโหไดโนเสาร์ไอ้จระเข้ โหเท่ทุกตัวเลยครับ ของบ้านเรานี่ยังเป็นมอนแบบธรรมดาอยู่เนี่ยเฮ้ย เด็กๆซุปเปอร์คริสตัลออกไปจัดการมัน ดูเด็กๆของเรานะครับรวมตัวสามัคคีกัน ถล่มคริสตัลนะฮะ ดูน่ารักบ้องแบ๊วอะเอาหน้าชนอะ คิตตันไปแล้วโห ว้าวเพียบเลย โหหลังจากที่เราได้เงินมา100,000แล้วนะครับเราลองมาเปิดไข่แบบรัวๆเลยครับได้ตัวอะไรมั่ง น้องเห็ด อะไรเนี่ย <laughs> แกะ โหกรีนดักเป็ดเขียว ตัวเล็กจัด ได้เห็ดซ้ำนะฮะ อ๋อน้องหมาอันนี้ได้อีกแล้ว อันนี้เป็ดเหลืองมันเนี่ย <laughs> Yellow duck เป็ดย้อมสี นกฮูก โอ้โหลูกไก่ อย่างน้อยก็ได้ตัวใหม่อะ กระต่ายตาแป๋ว เหลือ30,000ตุนปากเป็ด โอ้โหอันนี้ทำไมหน้ามันง่วงจังอะ ได้ตุนปากเป็ดซ้ำ อันนี้เริ่มซ้ำนะครับเริ่มได้ตัวเดิมๆแล้วนะ โอเคได้มา ระดับหนึ่งแล้ว จับมา confuse ให้หมดครับ เฮ้ยได้แพ้ที่อัปเกรดขึ้นมา เลเวล1ฟิลเลย โอ้โห <laughs> ชู หน้าแบบทำงานไหวไหมเนี่ย เฮ้ยอันนี้เท่อยู่นะ Red Panda เฮ้ย คาเมลอนครับ อย่างเท่จัดทีมใหม่ได้แล้วเนี่ย ตัวนี้แพนด้า ไอ้ตัวนี้ไปทำงานครับ เห็ดม่วง ตอนนี้เราต้องเก็บเงินให้ได้อีกประมาณ100,000นะครับเพื่อไปเปิดน้องมาอีก13ตัวครับ เราจะได้ข้ามไป map ต่อไปได้นะครับซึ่งเป็น map ทะเลทราย โดย map เนี้ย มันต้องใช้ monster ในครอบครองทั้งหมด40ตัวด้วยกันนะฮะ ก็ให้น้องๆขุดกันต่อครับ โอเคครับอันนี้เราได้จำนวนเงินที่เราต้องการแล้วนะครับ เราจะไปสุ่ม monster มาอีก13ตัวนะครับ ดูซิว่าได้อะไรมั่ง อะจื๋ยโหโม <laughs> ตัวเล็กมาก น้องเม่นนะครับตัวต่อไป ตุนปากเป็ดมาอีก1ตัว เฮ้ย ไดโนโอ้โหอย่างเท่ครับ ตัวสีฟ้าด้วยนะเนี่ย อ๋อนี่ตุน กระรอก สุ่มกาชารัวๆ เฮ้ยอามาดิโล น่าจะเป็นตัวนางอายนะอามาดิโลเนี่ย ตัวต่อไปครับ Emo Bird <laughs> หน้าตาแบบอย่างเก่าอะ โหแพะ แพะหรือแกะ หมูป่า เฮ้ย โหดูเขี้ยวดิอย่างน่ารัก โหน้องเห็ดครับ ตอนนี้มี32เพชร โอ้ยน้องเสือ ทำไมตาเป็นงั้นนะลูก อ๋อน้องหมาครับ เอ้าตังค์ไม่พอ ขาดอยู่6ตัวงั้นเหรอ นี่เรามาฟิลเพิ่มเลยครับ แป้วแกะดำครับ แบ็ค แกะดำ ไดโนไปเลย ได้ม้าขาวมาอีกหนึ่ง อ้าวไม่ได้แฮะ อยากฟิลตัว uncommon กันเนี่ย อันนี้เอาตัวแกะดำ นกฮูก โอเค fuse rare ออกมาได้ตัวอะไร โอ้โห zebra อันนี้คือ rare แล้วเหรอ นี่เราจะเรียกเด็กๆมาฟาร์มที่ map นี้กันนะครับ map The Desert นะฮะ โอ้มีการสุ่มไข่ใหม่นะครับ Uncommon Egg 35,000 เหรอ คุ้มค่าวะเนี่ย อุ้ยนี่ไง มีไข่ Uncommon Egg หนึ่งใบนะฮะ อุ้ย leopard อย่างน่ารักอะ่ะ ผมคิดว่าเป็นข้อดีของเกมนี้สุดๆเลยนะครับ ในการปั้นโมเดลสัตว์แต่ละตัวเนี่ยออกมาแบบดูน่ารักมากอะ่ะ และสีสันแบบสวยงามทุกตัวเลยนะฮะ อันนี้ใช้อีก100,000ทองนะครับ ในการปลดล็อกอีก1สล็อต ฟาร์มกันยาวๆอ่ะงานเนี้ย นี้หลังจากที่เราฟาร์มมาพอสมควรนะครับ ผมก็เก็บเงินมาจำนวนหนึ่งได้เพื่อมาเปิด ไข่ระดับ rare ครับ ที่อยู่ map Desert นะครับ เอ้ยไม่ใช่ระดับ rare ไข่ระดับ uncommon โดยจะมีราคาอยู่ที่ 35,000 ทองต่อ 1 ลูกนะครับ มาสุ่มกันเลยครับ ดูซิว่ามีตัวอะไรแปลกๆมั้งเฮ้ยโหไดโนน่ารักอะ ตัวต่อไปครับนกฮูกครับ วันนี้ลิงขาว Snow Monkey ลิงหิมะนะฮะ โอ้อันนี้เสือขาว Siberian Tiger ครับ อันนี้แพะภูเขา น่าจะเคยได้มาแล้วนะตัวเนี้ย ยูนิคอร์นเฮ้ย น่ารักอะ โหนี่น้องวัว วัวนมมันเนี่ย เหมือนน้องวัวในเกมทำฟาร์มนะครับ <laughs> แกะแบบเป็นเหลี่ยมนะครับแรมมูมู โหยูนิคอร์นมาอีกตัวครับ Eternal Unicorn โหสีสวยนะสีม่วง วันนี้ก็ได้ยูนิคอร์นมาอีกตัวหนึ่ง ซ้ำปะเนี่ย นี่อะไร panther เฮ้ยแน่ใจนะว่า panther หน้าตาอย่างนี้เหรอ ทำไมมันตะมุตะมิจัง Aquatic Hatching โหนี่อย่างเท่เลยครับใส่แว่นด้วย ตัวเหลี่ยมมาเลย นี่ Chameleon โอเค White Horse วันนี้ตัวเดิมครับได้ซ้ำบวกอีกหนึ่ง ตังเหลือ170,000แล้วนะ เฮ้ยสกัง <laughs> หน้าตาแบบกวนมากเลยหน้าแบบมึนจัด อันนี้ red panda ครับเคยได้แล้ว แพนโกลินเหรอเฮ้ย แปลกดีนะตัวนี้ ยูนิคอร์น เปิดไปหมดแล้วมีคริสตัลม่วงมาอีกโหให้น้องๆเราไปถล่มนะฮะไอ้เต้าไอ้เต้าเลยเลยลูก ถล่มคริสตัลมันเลย โหได้เงินมาเพียบเลยครับอันนี้ ล้นทะลัก คริสตัลยักษ์มันระเบิดแล้วเย่ ลำซ้ำลำซ้ำเฮ้ยไอเคได้งับเหรียญ <laughs> โหนี่เราได้มาอีก100,000นะครับเราจะมาปลดล็อกตรงเพจ Equip Slot นะฮะ โอเค ได้เพิ่มมาอีก1สล็อตแล้ว เดี๋ยวขอผมไล่เก็บกล่องอันนี้ให้หมดก่อนนะ หลังจากที่เรา เปิด Monster Uncommon มาแบบเต็มคลังครับเราจะมาลอง Confuse มันดูนะครับเอ้ยเราจะมาลองฟิลมันดูนะฮะ ดูซิว่าได้อะไรอ๋อนี่ panther ไปเลยแพนด้าแดง ระดับ rare มา สิงโต อย่างเท่ แม่วัวสกังครับไป เฮ้ยต้นไม้ผีไปเนี่ย <laughs> ต้นกระบองเพชร นี่เอาตัวนี้ตัว Aquatic Hatching เฮ้ย โหอยู่ในเหมือนเป็นต้นไม้กินคนนะตัวเนี้ย ฟ้าระดับแรฟลามิงโก้ ไป <laughs> อันนี้ตัวอะไรอ่ะ น่างงมาก ปึ๊บ ต้นไม้ผีครับ แล้วก็มาจัดทีมใหม่ของเรานะครับไปไลออน ต้นไม้ผี อันนี้ ตัวฟลามิงโก้ไปด้วย โห ดูพลังโจมตี ไลออนเราพลังโจมตี 45 นะฮะ นี่เราต้องมาทำภารกิจกันต่อไปนะครับ เราจะต้องคอลเลกชัน ไอ้พวกไอ้เต้าเนี่ยให้ครบ 75 แบบนะครับ ถึงจะ ผ่านทะลุไปที่ map snow ต่อไปได้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะดูต่อนะครับ ว่าคลิปต่อไปเนี่ยเราจะเป็นยังไงกันต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้กับทางช่องผมด้วยนะครับผม แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ